สวัสดีครับ วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะครับ 14 มกราคม 2566 น้องผ้าไหมแต่งตัวพายกระเป๋าสะพายเป้นะครับ จ้า จะไปเที่ยววันเด็กแห่งชาติที่เทศบาลตำบลบ้านเดื่อนะครับ ไปดูที่แม่ทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้แม่ล่ะลูก ตอนนี้รอนะครับ รอความพร้อมนะครับ ยังไม่เดินทาง หนูเดินมาทางนี้สิลูก มาหันหลังกลับมา เออ เดินกลับมาสิลูก สวยๆ ไป แม่เดินทางมาแล้วลูก แม่ไปที่ทำงานแล้ว เดี๋ยวเราตามไปนะคะ อ่ะ ผ้าไหมคะ นี่ไงลูกมา ผ้าไหมเดินมานี่ มาเดินมานี่ค่ะ เดินมาดีๆ อ่ะลูก ตรงนั้นมันแดดลูก มันแดด ไปไม่ได้ลูกมา ผ้าไหมคะ ตรงนั้นมันมีแดดอะลูก ไปไม่ได้ลูกมา มันแดดอะลูก มันแดด ค่อยๆ เดินนะลูกนะ เว้ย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  ค่อยๆ เดินมาลูก ระวังล้มนะคะ ไป เราเดินกลับมาทางนี้ ไปเดินกลับมา ค่อยๆ เดินมาลูก มา มา เดินตามพ่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมการแสดงที่เทศบาลตำบลบ้านเดื่อนะครับ งานเริ่มตั้งแต่ 8 โมงครึ่ง มีของขวัญ มีอาหาร มีขนมให้เด็กๆ มากมาย โดยเฉพาะน้องผ้าไหมนะครับ ชอบมากเลย แต่งตัวรอแต่เช้าไม่งอแงเลยนะคะวันนี้ หนูจะไปเที่ยววันเด็กแห่งชาติ กับการแต่งกาย ใช่ค่ะลูก เด็กดีมีวินัยใฝ่ความดีนะลูกนะ คำขวัญประจำวันเด็กปี 2566 ป่ะลูก ป่ะกลับบ้านก่อน ป่ะ ไปขึ้นรถ ขึ้นรถ ไปเดี๋ยวพ่อสตาร์ทรถแล้วลูกมา บึ้นบึ้นแล้ว ป่ะ ป่ะขึ้นรถแล้วนะลูกนะ ไป สวัสดีปู่ตายายหรือยังอะลูก ธุจ้ายังอะลูก จ้า ธุจ้านะคะ ป่ะ โอ้ นกอะลูก นก มาลูกตามมานะคะ ก็เป็นความสนุกตื่นเต้นของเด็กๆ ทุกคนนะครับ โดยเฉพาะในวันเด็กแห่งชาติปีหนึ่งรอคอยมานะครับ อันนี้ไม่ได้จัดมาเกือบ 2 ปีนะครับ ตั้งแต่มีโควิดมานะครับ เชิญมาเลยลูก โควิดเริ่มซาไป ก็เริ่มจัดงานวันเด็กแห่งชาติเหมือนเดิมนะครับ